ยุค New Normal แบบนี้จะซื้อบ้านหรือคอนโดดี สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งครับ จากคำถามที่เพื่อนๆถามมายุค New Normal แบบนี้จะซื้อบ้านหรือคอนโดดี เรามาทำความรู้จักกับคำว่า New Normal ก่อนนะครับคำว่า New Normal ก็คือการใช้ชีวิตในวิถีใหม่ๆนะครับ หรือการใช้ชีวิตที่แตกต่างไปจากวิถีชีวิตแบบเดิม คือพูดง่ายๆก็คือหลังจากที่มีโควิดเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ ตัวอย่าง New Normal ที่ชัดเจนก็คือการที่เราจะต้องใส่แมสใส่หน้ากากเนี่ยไปในทุกๆที่นะครับ หรือการ work from home ซึ่งประเทศไทยนะครับอดีตเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีมาก่อน แต่พอมีโควิดปุ๊บเนี่ยการ work from home ก็เลยกลายเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเนี่ยคำถามที่บอกว่าเราจะซื้อบ้านหรือคอนโดเนี่ยระหว่างช่วงนี้นะครับหรือช่วงที่เป็น new normal เนี่ยอะไรดีกว่ากัน ต้องเรียนแบบนี้ครับว่าการจะเลือกซื้อบ้านหรือคอนโดเนี่ยมันไม่มีคำตอบที่ตายตัว มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของเราว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในเมือง หรือเรามีครอบครัวไหมหรือว่าเราใช้ชีวิตอยู่ชานเมืองนะครับถ้าผมบอกว่าซื้อบ้านดีกว่าแต่ว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นคนเมือง คุณก็ไม่เห็นด้วยจริงไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เราเลยว่าเราไลฟ์สไตล์เป็นยังไง มาดูกันอย่างแรกครับคอนโดในช่วง New Normal แบบนี้ ซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่าการระบาดของไวรัสเนี่ยมันจะกลับมาอีกหรือเปล่า ถ้าเราจะตัดสินใจซื้อคอนโดสักที่หนึ่งนะครับ ปัจจุบันแบบที่เป็นที่นิยมกันมากก็คือแบบ one bed plus นะครับ one bed plus คืออะไร ใน หนึ่ง ห้องเนี่ยจะมีห้องนอน ห้องนั่งเล่น และมีห้องอเนกประสงค์มาให้อีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องนี้หลาย ๆ ท่านจะชอบแปลงเอาไว้ทำงานนะ ในยุค New Normal แบบนี้นะครับ หลาย ๆ คอนโดก็ออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตคนเมืองมากขึ้น อย่างเช่นอาจจะมีในส่วนของการใช้แอปพลิเคชันออนไลน์ง่ายขึ้น มีพื้นที่สันทนาการที่กว้างขึ้น มีพื้นที่ในการออกแบบในการใช้ชีวิตในห้องได้อย่างสบายนะครับ อดีตถ้าเราเห็นเนี่ยคอนโดจะค่อนข้างเล็กนะ เล็กแล้วอยู่แล้วอึดอัด ปัจจุบันเนี่ย layout ห้องก็จะออกแบบมาเพื่อให้อยู่ได้ทั้งวันสามารถทำงานได้นะครับ ในส่วนของบ้านนะครับ บ้านนี่คืออผมมองว่ามันสามารถทำงานได้อยู่แล้ว เพราะว่าบ้านหนึ่งหลังไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมหรือบ้านเดี่ยวเนี่ย อย่างน้อยขั้นต่ำก็มีมาให้ สองถึงสาม ห้อง เราสามารถแบ่ง space ห้องห้องหนึ่งมาเป็นห้องทำงานได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกเลยครับว่าคำว่าเลือกซื้อบ้านหรือคอนโดอะไรดีกว่ากันในช่วง New Normal แบบนี้นะครับ ผมก็ต้องเรียนแจ้งไว้เลยว่าอยู่ที่ไลฟ์สไตล์เลยนะครับ ถ้าเราจำเป็นต้องอยู่ในเมืองคอนโดก็โอเคครับ เลือกแบบที่เราชอบ เลือกในส่วนของส่วนกลางที่มันตอบโจทย์เรา มีหลาย ๆ โครงการครับที่ตอบโจทย์และดีมาก ๆ นะครับ ในส่วนของบ้านก็โอเค อยู่ออกมาชานเมืองนิดนึง แต่ว่าตอบรับกับในส่วนของไลฟ์สไตล์ New Normal แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่มี space มีในส่วนของจำนวนห้องจำนวนการใช้ชีวิตแบบค่อนข้าง open นะครับ ก็บอกแบบนี้แล้วกันว่าอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับสำหรับคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอสังหา สามารถส่งคำถามมาให้ผมได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ